น็อคปลาไหลไงพี่น้อง นี่นี่ ปลาไหลไงใส่
ปาด
เฮ้ยมาพี่แล้วนี่
เดี๋ยวกล่องมันไล่ตะนอน
นี่ เหล้าขาวน็อคปลาไหลมา โอ้ใหญ่แห้งว่ะ
โอ้ย
ไปแล้ว
เขาใส่ถังสี
มันคือว่ากิน
กินครับ
เออสู่ข้อพร้อม
เอามันก็บ่กินว่ะ
มันดิ้นนะ
จริงๆมันต้องสวบจับๆเลยเนาะ เออมันกินอยู่เลยนะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว แซ่บแซ่บอืม
เอาไว้แข้งแข้ง
มันเป็นแก้วแล้ว
น็อกเป็นที่เรียบร้อยครับปลาไหลเมาเหล้า วายปีสี่ศูนย์ ไวน์ขาวปีสี่ศูนย์ น็อคปลาไหล รับรองเด็ด มาเด้อพี่น้องต้มเป็ดปลาไหลมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆเด้อพี่น้อง
เออสมัยนี้บ่มีเป็ดเลยเอาปลาไหลเป็นเป็ด
เอ้ยเอิ่นแต่พี่แต่น้องอย่างเฮา
แต่ก่อนมีเป็ดอีหลีเด้ สมัย